ไม่หาต้นที่มัน
โอเคเลยครับอ่ะตอนนี้เรามาอยู่กับ เจ้าของแปลงนะครับมาขุดหัวมันให้เราดูครับอายุมันสำปะหลังอายุประมาณสองเดือนกว่าๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะฮะ โอ้โหรากรอบตัวครับรากยาวด้วย นะครับ
อืมหัวไม่นู่นอีก
เฮ้ยมีหัวแล้วด้วยครับสุดยอดมหัศจรรย์ครับท่านผู้ชมนี่ฮะ โอ้โห แม่อยากขุดต่ออีก นะครับ นี่ต้นแค่นี้เองนะ นะครับโอ้โหอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อย
อ๋อผมชื่ออัธฤทธิ์ครับผมอัธฤทธิ์เพชรนินครับผม
อ่า ตรงนี้บ้านอะไรครับพี่
บ้านคลองชะนีครับ
บ้าน
เออ
คลองชะนี
ครับผมตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยครับผม
ตำบล อ่าแปลงมันของพี่กี่ไร่ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยอะปลูกทั้งหมดเลยแปดสิบกว่าแต่แปลงเนี้ยยี่สิบกว่าไร่ครับผม
อืมยี่สิบกว่าไร่เนาะอ่าและแน่นอนครับปีนี้นะครับเรียกว่าเห็นเพื่อนๆเขาได้ผลดีนะครับก็เลยใช้บ้างมีอะไรบ้างครับที่ใช้อยู่
ก็จะเอาโฟซอยโฟซอยเข้าไอ้ทางทางท่อน้ำหยดครับผม
อ
แล้วก็จะใช้โฟทีฉีดกับไอ้ตัวบูสเตอร์ครับผม
ืม อ่าไหนไหนเอามาไหมครับเอามาไหมครับเอามาให้เราดูหน่อยครับ อ่านี่นะนี่นะครับ อ๋อฉีด โฟร์ที กับบูสเตอร์แล้วก็โฟซอยมาใส่กับระบบน้ำหยด
ใช่ครับ
อ่านะครับรวมแล้วฉีด โฟร์ที กับบูสเตอร์ไปกี่ครั้งละ
สองสองรอบแล้วครับ
สองรอบแล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้ครับท่านผู้ชม
สองรอบ
อ่าฉีดแล้วมันได้อะไรยังไงลักษณะต้นใบเป็นยังไงบ้าง
อืม มันเขียวสดครับมันเขียวเขียวแบบเขียว เนี่ยเขียวมันจะเขียวเข้ม นะครับความสมบูรณ์มันมันสูง ที่ผมสังเกตดูนะ
อืม ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้อากาศร้อนไหม
โอ้สุดอะครับสิบเอ็ดสิบสองช่วงที่ผ่านมา
<laughs> ร้อนมากร้อนมากเลยโอ้ขอดูก่อนขอดูก่อนโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อครับพี่นะครับนี่สองเดือนกว่าๆนี่ครับนี่ครับลงหัวจริงๆครับนะฮะนี่เดี๋ยวลองยืนดูดิครับให้เขาดูความสูงของต้นว่า
ครับ
เนี่ยต้นแค่นี้เองครับ เนี่ยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ ทำไมถึงเอา โฟร์ที มาใช้ครับ
ก็เห็นเพื่อนๆคนแถวนี้เขาใช้ แล้วเขาหัวใหญ่ดีอะไรดีก็เลยลองลองบ้าง ลองมาใช้ดู
อืมนะครับ นะนอกจากความสวยของต้นของใบที่เขียวสดมันแบบนี้การรบกวนของโรคแมลงเยอะไหม
รู้สึกปีนี้ไม่ค่อยมีพันธุ์เนี้ยมันเป็นพันธุ์นี้มันจะ
อ๋อทนด้วยเนาะ
ครับมันจะทนด้วย
พันธุ์มันทนด้วยอืมเนี่ยเสมอกันเป๊ะเลย
ครับผม หรือหรือผมไม่รู้เหมือนกันไอ้ตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้
เออ <laughs> พอใช้แล้วแมลงโรคมันน้อยลงอะไรเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ใช่
อ่าแต่ที่แน่ครับตอนนี้สองเดือนกว่าอ่าพึงพอใจไหมครับ
โอ้ก็โอเคอยู่ครับ
โอเคนะอ่านะครับอ่ะต้องขอบคุณคุณพี่มากครับที่เรียกว่ามาขุดมันให้เราดูครับนี่ฮะ ขุดเป็นต้นแรกเลยครับนี่ครับนี่ครับขุดปุ๊บเจอหัวปั๊บเลยนะครับสองเดือนกว่าๆเท่านั้นเองอ่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกนะครับต้องขอบคุณจริงๆครับ นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ